สุ่มแชทโลกมาว่าจะแบก แต่เจอ rank Master เล่นด้วยเกมนี้น่าจะตึงแน่ๆ
เข้ามาสีแดง
มาดูช็อตเกมแรกกันนะครับ ผมเห็นตัวแล้วผมเปิดมันไปก่อนนะครับ แต่ผมเปิดไม่โดนนะ ผมก็เลยเลือกที่จะวิ่งเข้าไปในประตูแล้วเลือกที่จะเปิดอีกรอบนึงครับ แต่ผมเปิดมันไปแล้ว แต่ว่าผมเรียบร้อยครับ ผมโดน ตอนนี้นะครับ มันมาถึงแล้วครับ ทำให้ทีมเล่นยากขึ้นนะครับ เพราะว่า เพื่อนหายไปแล้วนะครับ คนนึง แล้วเหลือกัน3คนนะครับ แต่ว่าเบอร์4เลือกที่จะเล่นอยู่ตรงนี้ แต่ก็ไม่ไหวครับ เขาก็ร่วงไปอีกคนนึงครับ เหลือน้องที่เหลืออีก2คนนะครับ ที่เขามาด้วยกันนะครับ เขาก็เหมือนจะเลือกชุบเบอร์4มาก่อน แล้วเบอร์4จังหวะนี้ครับ เบอร์4ก็โดนไปอีกแล้วนะครับ เรียบร้อยไปครับ จบด้วยเบอร์3ครับ เบอร์3ก็ตายไปด้วยเหมือนกัน เหลือเบอร์1ครับ เบอร์1แต่เบอร์1เขาก็เหมือนจะเข้ามาชุบ แต่ก็ยังไม่ไหวครับ เยอะซะเหลือเกินครับ มาดูเกมต่อมากันดีกว่าครับ แล้วตอนนี้เลือกลงกัน3คนครับตรงนี้ แล้วน้องเบอร์1เขาแยกออกไปนะครับ เหมือนเขาจะไม่ค่อยเชื่อใจเพื่อนนะ แล้วอยู่ด้วยกัน3คนครับ มีคนโดดมาด้วยนะตอนนี้ ผมเลือกที่จะเก็บปืนก่อนนะครับ ผมยังไม่ค่อยรีบสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าของมันจำเป็นครับ ถ้าไม่มีของเราก็ไม่ไหวครับ เหมือนฝั่งตรงข้ามเขาเปิด skill check มาแล้วเพื่อนเท้าขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเบอร์4ผมเห็นเพื่อนเจ็บผมก็ไม่รอช้า ผมเลือกที่จะไปช่วยเพื่อนก่อนครับตอนนี้ เพื่อนโดนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนเหมือนจะโดนรุมแล้วผมเปิดมาก่อนแบบนี้ เปิดไม่โดนนะครับ โดนไปเม็ดหนึ่ง ผมรีบเล่นครับ ผมเห็นว่ามันเจ็บแล้ว แล้วดาวไปอีกหนึ่งครับ แล้วตัวนั้นเหมือนตัวที่ผมจะยิงเจ็บนะ ผมก็เลยเข้ามาซ้ำ ผมซ้ำได้ ผมก็เลยซ้ำเพื่อนมันก่อนนะครับ อีกตัวนึงก็โดนกับระเบิดตัวเองตาย แล้วน้องเขาเหมือนจะไม่ไหวโดนนะครับ ผมก็เลยเข้ามาช่วย รีบมาปิดให้ไวครับ ดีนะครับ เลือดมันไม่มี ไม่งั้นผมอาจจะตายแทนก็ได้นะครับ แล้วตอนนี้ผมหล่อเลยนะครับ เก็บ3ไปเป็นที่เรียบร้อย ผมคิดว่าถ้าผมซ้ำเสร็จแล้วผมจะไปชุบเพื่อนเบอร์4นะ แต่เพื่อนเบอร์4เขากดออกไปก่อนนะครับ ปล่อยให้เหลือกัน3คนนะครับ แต่ทีมว่าผมก็ไม่ย่อท้อกันนะครับ ถึงจะมี3คนนะครับ มาดูกันนะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้ แล้วเหมือนจะเหลือกัน2คนแล้วนะครับ อยู่ตั้งแต่ต้นเกมมาถึงท้ายเกมได้นะครับ ทำเลตรงนี้ผมคิดว่าดีนะ ผมก็เลยตั้งหลักปักฐานอยู่ตรงนี้เลยนะ ผมก็มั่นใจเหมือนกันนะว่าตรงนี้น่าจะเล่นได้นะครับ ก็เลยตั้งกับระเบิดไว้2อัน ผมว่าผมจะรอสอยนะครับ แล้วตอนนี้มีคนโดดมาใหม่ครับผมเห็นแล้วนะเขาโดดมาตรงบ้านผมด้วยนะเขาก็เหมือนจะเห็นผมผมเปิดมาก่อนแต่ยังเปิดไม่โดนนะ ผมเลือกที่จะเล่นแต่ว่าติดครับไปต่อไม่ได้ แล้วผมสวนมาแบบนี้โอ้โหกระสุนหมดว่ายังไงสวนอีกรอบนึงเขาไม่มีของด้วยนะถ้าเขามีของผมก็ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ แล้วช็อตนี้ไม่ได้ดูครับเหมือนน้องเบอร์1นะครับเขาจะได้ไปชุบพี่ของเขามาได้แล้วนะ ชุบเบอร์3เป็นที่เรียบร้อย แต่ผมก็เล่นคนเดียวนะครับแต่เบอร์2อยู่ใกล้ๆผมนะ ผมเห็นว่าข้างล่างน้องเขาโดนเปิดนะครับน้องเบอร์3แต่ผมก็ยังเลือกไม่โดดนะครับแล้วมีคนวิ่งมาโดนกับระเบิดผมนะครับเขาเจ็บหนักมาก ผมก็เลือกที่จะจ่อยวอลเข้าไปยิงเขาต่อแต่ผมโดนเปิดหลังมาแบบนี้ครับ ยังดีนะครับที่เขาไม่ยิงต่อนะครับ แล้วน้องเขาก็มาปิดให้เป็นที่เรียบร้อยครับน้องเบอร์3เหลือกัน3คนนะครับ เกมนี้ตึงมากเลยนะครับ ผมยังไม่เลือกที่จะลงจากบ้านนะครับเลือกที่จะหลอยอยู่ข้างบนเพราะว่าทำเลมันดีมากเลยนะครับ ผมเห็นตัวหลุดครับ โดนครับเขาไม่เห็นผมเขาโดนผมหลอย อีกตัวหนึ่งผมก็คิดว่าน่าจะร่วงไปเป็นที่เรียบร้อยเหมือนกัน ผมก็เลยเช็คดูก่อนนะครับเช็คดูบ้านแถวพวกนี้ดูก่อนนะ มันถึงเวลาแล้วนะครับที่ผมคิดว่าน่าสมควรจะโดดนะครับเพราะว่าวงก็บีบมาแล้วบ้านข้างล่างก็เล่นต่อไม่ได้นะครับ ผมก็เลยโดดคนแรกนะครับให้น้องๆวิ่งตามขึ้นมากันนะครับ ผมเลือกที่จะยิงโดรนก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เขาเห็นตัวนะครับแต่ก็ยังยิงไม่หมดนะครับเด็กๆเขาไม่กลัวเลยนะครับเล่นกับพวกผมเจอมาสเตอร์นะครับ พอผมสุ่มมากับเบอร์4นะครับเบอร์4เขาอยู่มาสเตอร์นะ แล้วเหมือนผมจะยิงตรงนั้นช่วยกันไปแต่ไม่ไหวครับน้องเขาเปิดมาได้โอ้โหดาวไปเป็นที่เรียบร้อยครับช่วยน้องเขาน้องเขาเก็บไปอีกหนึ่งครับ ทีมผมนี่หลอยหลังกันดีจริงๆครับผมยิงเจ็บหนักมากครับไม่ตายครับตัวนี้ ผมก็เลยเลือกที่จะปิดไอวอลดันเข้าไปข้างหน้าก่อนนะครับเพื่อโยนระเบิดนะครับ โยนไปแล้วนะครับ มั่นใจว่าตายแน่ๆแต่ไม่ตายครับ ก็เลยโยนซ้ำเข้าไปอีกนะครับน้องๆเขาก็ช่วยโยนด้วยนะครับระเบิด แต่เหมือนไม่โดนกันเลยนะครับเหมือนตัวนั้นจะอยู่ไหนไม่รู้ครับ ผมก็ยังไม่รีบเล่นกันนะครับน้องๆเขาก็ยังไม่รีบแต่น้องอีกคนนึงวิ่งไปฝั่งนู้นนะครับผมคิดว่าฝั่งนู้นน่าจะเล่นง่ายกว่าครับก็เลยฟาร์มกันไป น้องเบอร์3เขาก็เลือกที่จะยิงตรงนี้ให้ผมอยู่นะครับผมก็เลยดันไอ้วอลดันมายาวๆเลยครับตอนนี้ แล้วผมโดนเปิดมาหลายทางครับผมรู้ว่าต้องตั้งไอ้วอลก่อนก็เลยไม่ยิงสวนครับพันยาก่อนครับตอนนี้ แฝั่งตรงข้ามเหมือนจะเลือกรถบิ๊กฟุตมาเป็นที่กำบังนะครับ ผมก็เลย รอจังหวะครับ แล้วน้องเบอร์1ดาวมาอีกแล้วครับ เราไม่รีบครับ เราใจเย็นๆ ผมชุบน้องเขาเสร็จผมก็เลยยิงปืนให้นะครับ ผมเลือกที่จะดันมาปิดฝั่งนี้ก่อนนะครับ คิดว่าเขาใกล้นะครับ คิดว่าฝั่งตรงไกลน่าจะเล่นยากนะครับ ก็เลยดันไอวอลพยายามจะปิด แต่ว่าน้องเบอร์3เขารับไม่ไหวครับฝั่งนู้น แต่ผมกับน้องเบอร์1ก็ยิงได้นะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะพันยาก่อนนะ แล้วน้องเขาโดนหลอย โอ้โห คิดว่าจะไม่ทันแล้วแต่ก็ยังทันนะครับ ตั้งไอวอลมาช่วยได้ ก็เลยยิงปืนฮิวยาให้ก่อน และฝั่งตรงข้ามไม่คิดว่าผมเล่นไวครับ ก็เลยโดนมาปิดแบบนี้เรียบร้อยไปครับเกมนี้ ก็มาแบบพวกเด็กๆได้นะครับ ใครที่รับชมถึงตอนนี้ก็ขอบคุณนะครับ